สวัสดีครับ วันนี้เราก็ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีดูหลวงพ่อทบ ปีศูนย์ห้า วัดชนแดน อันนี้ที่เกิดจากการที่ได้ไปฟังมาหลายๆที่ แล้วก็ไปดูมา หลายๆอย่าง คือวิธีดู อันดับแรกเลย ดูที่สีผิวก่อน สีผิวจะออก เขียวอมเหลือง เหลืองอมเขียว หรือที่เขาเรียกกันว่า สีเยี่ยวม้า คล้ายๆชุดรอดอ นักศึกษา วิชา ทหาร แล้ว ถ้าดูดีๆ ก็จะเป็น ผิวสี แดงๆสักๆคือ แดงๆออกส้ม ทำไม ถึงเป็นแดงๆออกส้ม เพราะว่าเกิดจากปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์ คือทองเหลืองผสมกับบอแรก มันก็เลยจะออกเป็น สี แดงๆออกส้ม นี่คือที่มาส่วนหนึ่ง สอง ดูพวกเนื้อเกิน บางองค์ก็จะมีเนื้อเกิน บางองค์จะไม่มีเนื้อเกิน เนื้อเกินจะขึ้นไม่เหมือนกัน อันนี้ขึ้นตรง บริเวณล่าง ขาขวา ช่างเขาก็ ตะไบออก ช่างเขาก็จะดูก่อนว่าเนื้อเกินขึ้นตรงไหน ช่างเขาก็จะคิดว่าถ้าตะไบตรงนี้แล้วมันสวย ช่างเขาก็ตะไบทิ้ง แต่ถ้าตะไบตรงนี้แล้วมันไม่สวย ช่างก็ปล่อยไว้ แล้ว จุดที่สาม ดูบริเวณตรงซอกคอ ซอกคอมันก็จะมี รอยรอยตะไบ ถ้าซอกคอสวยบนบริเวณศีรษะก็จะสวยเหมือนกัน จะเป็นรูปหัวไม้ขีด บางองค์ ก็ไม่มีรอยตะไบตรงซอกคอ ทำไม ถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่า มองว่าพระ ทำเป็น ร้อยเป็นพันเป็นหมื่นองค์ แล้วช่างคนเดียวมันไม่น่าจะ ทำได้ขนาดนั้น ช่างอาจจะเป็นสิบคนยี่สิบคน แล้วนิสัยช่างแต่ละคนก็ จะไม่เหมือนกัน บางช่างบางคนก็รักความละเอียดหน่อย ก็จะตะไบครบทุกสัดส่วน ช่างบางคนก็ไม่ค่อยละเอียดก็จะ ปล่อยผ่านไปบ้าง ต่อไปก็ ดูบริเวณ พวกเนื้อผิว สังเกตบริเวณผิวดีๆ ผิวจะ ผิวจะไม่เรียบ จะมีรอยสักๆ เหมือนทรายละเอียด บริเวณทั่วตัว ทั่วองค์ อันนี้จะเป็น เหรียญ แล้วจะเป็นเหรียญประกบ อันนี้ให้ดูประกบมัน ดูไม่ได้ มันเลี่ยมไปละ คราวนี้มาดูใต้ฐาน ใต้ฐานก็จะมี รอยตัด รอยตัดก็จะขึ้นส่วนมากจะขึ้นบริเวณตาม ขอบขอบ เล็กๆ ขึ้นบริเวณตามขอบขอบ เล็กๆ แล้วอันนี้ก็เป็นรอยยุบตัว เขาก็ใส่เทโลหะลงไป ก็กลายเป็น หลวงพ่อ แล้วบริเวณตามหลืบตามซอก ก็จะมี คราบเบ้าติดมา ไม่มากก็น้อย บางองค์ก็ติดมาก บางองค์ก็ติดน้อย ติดแน่นเป็นผิวเดียวกันเลย แต่ถ้าติดมา แล้วมันหลุดอันนี้ มันเหมือนเขาทำเอา แล้ว ตรง ดินถ้าเรา ส่องไปแล้วมันแบบ ละเอียดไม่คม อันเนี้ยของแท้ แต่ถ้าเราส่องไปแล้ว แล้วมันคมอ่ะ อันเนี้ยรีบวาง รีบวางให้ไวเลย อันนี้ก็ถือว่าสวย ใน ระดับหนึ่ง คราวนี้มาดู บริเวณข้างหลัง ตรงบริเวณข้างหลังเนี่ย จะเป็นเขียนเป็นยัน เหมือนยอยักษ์เนี่ย ยอยักษ์รอเรือรอเรือ แล้วก็วงกลม เป็นยันมะอะอุ มะแปลว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนอะนี่คือพระธรรมอากาลิโก ส่วนอุคือเป็นพระสงฆ์อุชุปฏิปันโน แล้วอุในรูปหล่อหลวงพ่อทบคือเป็น อุองค์การปฏิโลม จะมีพุทธคุณเด่นในเรื่อง มหาอุดแคล้วคลาด แล้วอุ องค์การปฏิโลมเนี่ย จะเป็นสายวิชาเพชรกับกับร้ายกลายเป็นดี ใครคิดร้ายมาคนนั้นก็รับความซวยไป จะเป็นสุดยอดของสายวิชาณปัทมัง แล้วก็สายวิชาเพชรกับ แล้วรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบเนี่ย จะลงด้วยแผ่นทองพุทธคุณห้าสิบหกแผ่น พระธรรมคุณสามสิบสี่แผ่น พระสังฆคุณสิบสี่แผ่น จะเป็นสายวิชาเพชรกับล้วนๆ เอา อักขระที่ลงแผ่นทองอ่ะ จะเป็นการลงอักขระแบบปฏิโลม เป็นองค์ยันพระรัตนตรัย องค์ยันพระไตร สรณคม แล้วก็ยันพระพุทธคุณ แล้วรูปบ่อโบราณอ่ะจึงไม่ธรรมดา ถือว่าเป็นที่สุดของสาย พุทธาคม ในสายนะปัทมังพระเจ้าห้าพระองค์ และ สายวิชาเพชรกับ วิธีดูมีตำหนิเพิ่มเติมแนะนำมาได้ แล้วก็ ไปดูวิธีการ หล่อ โบราณสมัยปี ศูนย์ห้า อันเก่าๆ หลักการคือเขาจะเอา ขี้ผึ้งปั้นเป็นรูปปั้นเป็นรูปก่อน ปั้นเป็นรูปองค์หลวงพ่อที่เราต้องการ พอ ปั้นเสร็จแล้ว เขาก็จะไปหา ขี้ขี้วัวขี้ควาย ไม่จำไม่ได้สองอย่างนี่แหละ เอามาหมัก หมักไว้คืนนึง แล้วก็จะมี มีแกบเผาคือแกบดำ แล้วก็อะไรทรายละเอียด มีอยู่สี่อย่าง เอามาเป็นส่วนผสม พอปั้นได้เสร็จแล้ว ก็เอา แล้วก็ดินจอมปลวก เอามาตำๆให้ละเอียด ผสมกับน้ำผสมกับ แกบ ผสมทุกอย่าง แล้วก็เหมือนอันนี้เหมือนมือสาธิตเป็นมือน้ำมัน ควบไว้ปุ๊บปิดละ เขาก็จะเอาไฟลน พอไฟลน วงหลวงพ่อที่ปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้ง มันก็จะละลายละลายละลายลงมา พอละลายอ่ะข้างในอ่ะก็จะกวงกลายเป็นบล็อกเหมือนปูนปลาสเตอร์ที่แบบ ไปเห็นตามงานวัดทาสีตามงานวัด พอหลังจากนั้น เขาก็จะเอา มูลมูลวัวแล้วมูลวัวเนี่ย ต้องเป็น วัวเลี้ยงตามธรรมชาติสมัยก่อน เอามาทาสี่ห้ารอบ เพื่อไม่ให้ เห็นตามดตาปลา อ่ะ แล้วก็มาประกบ พอ ประกบเสร็จแล้ว พอประกบเสร็จแล้ว ก็เอาลวดมามัดเหมือนเป็นดินเลย มัดแน่นให้แน่นๆ พอมัดแน่นเสร็จแล้ว ก็เอาโลหะไปเทใส่ แล้วประวัติความเป็นมาของชุดนี้ มันมีหลายอย่างที่ได้ยินมาคือเกิดจากหลวงพ่ออ้วนวัดดงขุย คือแกสร้างพิมพ์เตารีดไปหาช่างจังหวัดพิษณุโลกที่บางระกำมา แล้วพอดีปีศูนย์หก กรรมการที่วัดชนแดนเห็นฝีมือช่าง ก็เลยติดต่อสอบถามให้มาสร้างหลวงพ่อทบชุดสอง ชุดแรกนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสร้างที่นครสวรรค์ แล้วตอนนั้นโรงงานยังอยู่ดงขุย แล้วช่างก็มา แต่ที่นั่นการเดินทางแบบทองเหลืองนครสวรรค์เพชรบูรณ์ไม่มีขาย ต้องเดินทางแบบไปซื้อกรุงเทพ แล้วก็เอามาผสมกับบอแลกอ่ะก็คือสาเหตุที่มันออกแดงส้ม หรือที่เขาเรียกกันว่าน้ำยา น้ำยาผสานทอง เป็นเรื่องเล่าของสมาชิกท่านนึงเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่เขาจ้างวันละห้าบาทให้ไปช่วยแต่งพระ เรื่องทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ